สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับการปลูกเผือกหอมเขมรเราจะปลูกอย่างไรให้หัวเขาใหญ่ค่ะ เราปลูกไว้แค่ต้นเดียวตอนนี้เผือกหอมเขมรของเราก็มีการแตกหน่อออกมาเรื่อยๆจนมีเป็นกอที่ใหญ่เลยค่ะ ลักษณะของเผือกหอมเขมรเขาจะมีลักษณะต้นที่ใหญ่ ใบก็จะใหญ่มากเลยค่ะ ใบจะใหญ่กว่าเผือกหอมของไทยๆเป็นอย่างมากเลยค่ะ นี่คือลำต้นต้นแม่ของเขาค่ะ หัวต้นก็จะใหญ่มากค่ะ ส่วนต้นเล็กๆ ถ้าเราเลี้ยงเอาไว้เขาก็จะมาแย่งอาหารต้นแม่ทำให้หัวของต้นแม่ก็จะเล็กลงไปด้วยค่ะ นี่คือต้นแม่ของเขาค่ะ เราก็จะมาแยกหน่อต้นลูกออกค่ะ เพื่อให้ต้นแม่เขามีการขยายหัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แทนที่เราจะตัดทิ้งเราก็จะขุดเอารากของเขาออกมาด้วยค่ะ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ เผือกหอมเขมรของเราก็จะปลูกไว้กินเองค่ะ เราก็จะแยกเขาออกให้เหลือน้อยๆค่ะ ถ้าเราปลูกเพื่อการค้าเราก็จะแยกเขาให้เหลือต้นเดียวค่ะ นี่เราปลูกไว้กินเองค่ะ เราก็จะแยกให้น้อยก็พอค่ะ หัวนี้ก็ต้นใหญ่เราก็ขุดออกมาค่ะ เขาก็จะมีหัวเริ่มที่จะใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ เราก็จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ หัวนี้ก็จะหักค่ะ แต่เขามีรากเขาเมื่อเราเอาไปปลูกก็จะขึ้นค่ะ เราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เราไม่เอาออกหมดค่ะ ต้นลูกเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาบำรุงเขาค่ะ เราก็จะมาบำรุงเขาด้วยปุ๋ยขี้หมูและเปลือกไข่ค่ะ เราก็จะบำรุงเขาแบบง่ายๆที่เรามีเลยค่ะ เราก็นำไปใส่ที่โคนต้นค่ะ ปุ๋ยขี้หมูนั้นก็จะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูง ช่วยให้ดินดี ดินนั้นร่วนซุย เผือกหอมเขมรของเราก็จะมีหัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็จะมารดน้ำค่ะ เวลาที่เรารดน้ำเราก็จะมีฮอร์โมนอะไรเราก็ใส่ค่ะ นี่เราใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปค่ะ ไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวเลยค่ะ เราก็ใส่และลดไปที่โคนต้นของเขาเลยค่ะ เขาก็จะได้กินสารอาหารที่เราให้ไปค่ะ ก็จะทำให้หัวของเผือกหอมนั้นมีหัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเขาเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็จะดูแลเรื่องแมลงค่ะ แมลงก็จะเป็นพวกเพลี้ยอ่อนค่ะ เมื่อมีเพลี้ยอ่อนมาเกาะที่ลำต้น เราก็จะหาสมุนไพรมาฉีดไล่เขา เราก็จะดูแลเขาแค่นี้ค่ะ ก็จะรอให้เขามีหัวที่ใหญ่ขึ้นมาค่ะ เมื่อเขามีหัวที่ใหญ่ขึ้น เราจะมาอัปเดตให้ได้ชมกันอีกทีนึงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ